นำไปเบิ่งพ่อใหญ่สมยามบ่วงหนูครับ เราใส่ไว้เมื่อคืนนี่ แต่ว่ามายามรอบค่ำ ไปเบิ่งว่าเราสิได้บ่ ใส่หลายอันบ่ ใส่หลายอันบ่ ใส่หลายบ่ บ่วง ฮะ 60 โอ้
ลงหอดหน้ากำนันบ่นี่ หน้าอกตักยามมาแล้ว โอ้ มีหยัง นี่ นี่
เอาบัดหาพ่อแจ็คพอตเนาะ แต่ว่ามันมีโตอยู่เนี่ย แต่ว่าบ่ติดเนาะ
เออ มีอยู่ หนูมันนึง โอ้ย กินยากหนูก็ได้ นี่หูบ่หมายกัน นั่นแหละ มันตั้งใจอีกบัด นี่เด้อ มาถึง
เอ้า คือบ่คือกู ไว้นั่นละติ
บ่ละนี่ ไว้นั่นละ
นี่เดี๋ยวอันหนึ่ง โอ้ บ่แม่นตัวนี้ โอ้ย ใส่แต่เมื่อคืนถึงขึ้นหลายมื้อแล้ว
ใส่วันนี้
โอ้ แต่มันถึงมันก็สิอยู่แล้ว บ่ตายดอก มันเลยเขาไปเอาบุญนะเขาสิ
บุญใจนี่
บุญในบ้านเนี่ย
บุญ โอ้ บุญ
ตีเขาล้อมเขา
ล้อมเขา ตัวว่าได้ไป
บุญรอมข้าว แก้มก็ไปเฮ็ดงานกับเมียแล้ว
ฮะ แก้ม กับเมียแล้ว
เข้ากรุงเทพฯแล้ว เอาแต่ยางมานี่พอ 10 ลังไปนี่ ฝั่งนี้บ่ได้ใส่ติ ฝั่งไป
หน้าของตัก
ข่อยฟันปลานี่ข่อยเห็นมันเขียวๆอยู่เว้ยห้อยมันขวดอยู่ ติดแล้วติ
โอ้ ติดแล้ว โอ้
โอ้ มันหด หลุดติ ถ้าถืกก็หลุด
มันพันซื่อ มันพันคือคนเตะบ่ อยู่หนทาง
จำบ่ได้
จักเสียใส่ยามใดก็ได้
มันลึงแล้ว ลึงบ่วงแล้ว
บ่อยากได้บ่
พ่อยัดบ่ได้หนูกินเลยปีนี้
ยัดก็ได้
แม่น เราบ่ใส่เลยแม่ ใส่ก็บ่ได้แล้วว่ะ
เห็นแต่ห้อยเราใส่เลย ก็บ่รู้ว่านี่
อุ้ย
หาหมูครับ ลูกหลานนี่กัน
อันหน้า หน้านั่นเนี่ย หน้าพ่อใหญ่แดงมันนี่แม่ หม่องนี่แม่ เขาเอาแมคโครตัก เอาดินเตียง
นี่
เออ
เออ รถเขาเจ้าเอาดินไปขาย
เอาของเจ้าคือตักบ่แล้ว
บ่ทันแล้ว เขาสิมาเอา
มันติดปีใหม่อยู่
บอกกันว่าเฮ็ดให้มันแล้ว
เพิ่นตักเอาไปขาย
แม่น
แต่ว่าเฮาได้ฟรี
เออ เฮาได้เฮ็ด เฮาได้หน้าแหละ
เฮาได้หน้าฟรี มันก็ดีตัวเนาะ เขาอยากได้ดินอีกมาจกก็หน้าข่อยเด้อ นั่นมัน ติดกับอันหนทางนั่นแหมจกลงไปโลด
ฮะ
เห็นไหมหน้าหนทาง
การหนทาง
เออ แต่เขาอยากได้ว่าให้เขามาจกกันโลด
เจ้าจกอีเรียนบ่
เออ
ถ้าเขามาหาบอกเขาตลอด
จกกันไปโลดแต่ว่าให้ปรับให้มันเสมอ
ก็จังซั่นแหล้วเนาะ
ให้ฟรี
บอกเขาให้เขาไปพร้อมเล่าแล่นหาขออัน
ขอดิน
จก ขอดิน
เพองานนั้นมันตื่นกว่าหมู่ พอมันมีน้ำมันก็สิได้แบ่งลงมานี่ <coughs> โอ้ยบ่ถึงแล้วติ โอ้ย
ยังว่าหาบ่วงอยู่
อันซุ่มเสี้ยนๆเขาลงใน Facebook คือได้หลายเที่ย
เขาไปหาง เก็บไปหางตั้งตรงเลย
เขาคือหามาบางว่าซั่น
ยังว่าได้40 50ตัว
เออ คือได้โพดได้เหลือเถอะ
ยังว่า
ทั้งเฮาคือหากินยากเถอะ